Healthy Weight Smarter You นะคะ วันนี้ค่ะไอจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งเป็น topic ที่ฮอตฮิตมาก และกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เข้ามาหาไอก็มักจะปรึกษาเรื่องนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง ดอกเตอร์ Ice Longevity and Beauty นะคะ วันนี้ค่ะไอจะมาพูดถึง topic เรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การลดน้ำหนักเนี่ยเป็น topic ที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงกันอยู่เสมอๆ เรียกได้ว่าเราลดน้ำหนักไปตลอดชีวิตเลยค่ะ จริงๆแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะมันมีหลากหลายมิติ แต่วันนี้เราจะมาแชร์ว่าถ้าเกิดเราลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีและเข้าใจสาเหตุของความอ้วนเนี่ยมันจะเป็นทางลัดทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนค่ะสำหรับสาเหตุเรื่องของความอ้วนนะคะ เราต้องมารู้ก่อนเนาะว่าทำไมเราถึงอ้วน ปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราอ้วนง่ายกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าเราทานอาหารที่กระตุ้นกระบวนการการอักเสบ หรือที่เรียกว่า ยู พี เอฟ Ultra Processed Food นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เมื่อเราทาน Ultra Processed Food เนี่ย มันก็จะไปทำให้ร่างกายเสียสมดุล โดยเฉพาะสมดุลของฮอร์โมนอินซูลิน ทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่าการดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็ไปรบกวนนะคะ การส่งสัญญาณของสมองที่เกี่ยวกับการหิวหรือการอิ่มนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารกลุ่ม ยู พี เอฟ เนี่ยแหละนะคะ Ultra Processed Food เนี่ย มันจะทำให้ศูนย์หิวศูนย์อิ่มของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ค่ะ สาเหตุของความอ้วนก็คือความเครียดค่ะ ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยแหละค่ะ ที่มันไม่ balance ทำให้ส่งผลต่อการเผาผลาญ การสะสมไขมัน กระบวนการการอักเสบ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไอจะมาเล่าให้ฟังว่า ยู พี เอฟ เนี่ยมันส่งผลยังไงต่อความอ้วน จริงๆมีการศึกษาวิจัยค่ะ ก็คือใน paper ที่ภาพที่จะโชว์ขึ้นมานะคะ เขาพบว่า ยู พี เอฟ เนี่ยนะคะ Ultra Processed เนี่ยมันเป็นอาหารที่ปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้เป็นธรรมชาติ ทำให้ texture นะคะ รสชาติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป คือมันจะอร่อยมากกว่าปกติ แล้วก็ texture เวลาเคี้ยวมันก็จะนุ่มมาก ทำให้มันรบกวนนะคะ หนึ่งเลยสัญญาณความหิวความอิ่ม เพราะว่าเรากินเร็วเกินไป texture มันดีมาก เราก็ไม่ได้เคี้ยว อย่างที่สองค่ะ ระบบรับรางวัล reward system ในสมองเรา ทำให้เวลาที่เรากินไปนะคะ มันหลั่งโดปามีนออกมา เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย เราอยากได้อีก อยากได้อีก อยากได้อีก แล้วมันก็กลายเป็นลัดวงจรนะคะ ในร่างกายเรา อย่างที่สามค่ะ มันรบกวนสมดุลของฮอร์โมน เพราะว่ามันมีโปรตีนต่ำ ไฟเบอร์ต่ำ แต่พลังงานสูงนะคะ มีสารเคมี มีน้ำตาลที่สูง มันทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยนะคะ shoot หรือ spike แล้วก็ส่งผลต่อกระบวนการการเผาผลาญ ส่งผลต่อการสะสมของไขมันในร่างกายของเรา นอกจากนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลย ด้วยความที่ ยู พี เอฟ เนี่ยมันมีส่วนประกอบของสารเคมีค่อนข้างเยอะ มันก็ไปรบกวนสมดุลของจุลินทรีย์ค่ะ มันทำให้นะคะจุลินทรีย์ตัวร้ายเนี่ยมันผลิตเนาะสารเมตาบอไลต์ที่คายออกมา แล้วก่อให้เกิดกระบวนการการอักเสบ และเจ้ากระบวนการการอักเสบนี้มันก็ไปรบกวนสมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีอื่นๆ ที่อยู่ในลำไส้ของเรา จากที่ปกติน้องจุลินทรีย์อยู่ไปเนี่ยนะคะ มันมีความหลากหลายทางชีวภาพในลำไส้เราใช่ไหมคะ มันก็ลดความหลากหลายลง ตัวร้ายก็เพิ่มขึ้น และยังส่งผลต่อนะคะ ตัวผนังลำไส้ของเรา หรือที่เราเรียกว่าตัว barrier นะคะทำให้มันสูญเสียความสามารถที่จะคอยปกป้อง ปกติผนังลำไส้ของเราอะนะคะ มันจะคอย select ว่าเอออันเนี้ยควรที่จะต้องถูกดูดซึม อันนี้ยังไม่ควรถูกดูดซึม แต่เมื่อผนังลำไส้มันสูญเสียความสามารถในการคัดกรองอะที่เรียกว่า permeability อะนะคะ มันก็ทำให้สารอักเสบต่างๆ หรือสิ่งที่ไม่ควรถูกดูดซึม หรือ allergen หรือสารพิษเนี่ยนะคะ มันดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็เกิดเป็น vicious cycle หรือวงจรอุบาทก็คือเกิดกระบวนการการอักเสบภูมิคุ้มกันมาทำงานนะคะ แล้วก็ทำให้ส่งผลต่อสมดุลของฮอร์โมนนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือด fluctuate ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อเรื่องกระบวนการการเผาผลาญ นี่ก็คือเรื่องของตัว ยู พี เอฟ นะคะที่ส่งผลต่อความอ้วน นอกจากนี้ค่ะ ตัวที่ใส่บรรจุภัณฑ์นะคะ มันยังมีสารเคมีที่ปนเปื้อนทั้งเรื่องของพลาสติก พาทาเลต บี พี เอ ทำให้รบกวนสมดุลของฮอร์โมน ทั้งฮอร์โมนต่อมหมวกไต ฮอร์โมนเพศ แล้วก็ฮอร์โมนอื่นๆในร่างกายเรา สรุปค่ะ ถ้าคุณจะลดน้ำหนักอย่าลืมค่ะ ที่จะกลับไปดูว่า วันนี้เนี่ยเรายังรบกวนสมดุลฮอร์โมนของเราหรือเปล่า แล้วสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายเราเป็นยังไง และ ยู พี เอฟ ต้องกำจัดชั่วคราว เราสามารถทานได้นะคะ ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้ แต่ต้องมั่นใจค่ะว่าเรามีสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ดีพอหรือยัง และสมดุลฮอร์โมนที่ดีพอหรือยัง เพื่อที่เราจะได้ลดน้ำหนักอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้ไอจะพูดหนึ่งมิติ ซึ่งเป็นมิติที่ใหญ่มากสำหรับเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ ถ้าอยู่ในช่อง ดรไอ Longevity and Beauty เราไม่พูดถึงเรื่องผิวเนี่ยก็ไม่ได้ถูกไหมคะ การที่เราทาน ยู พี เอฟ เนี่ยนะคะ คือกินพวกอาหารแปรรูปขั้นสูงอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันส่งผลต่อผิวเราอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันทำให้สมดุลของจุลินทรีย์เสียไป เมื่อสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้เสียไป สมดุลจุลินทรีย์บนผิวเราก็เสียไป สมดุลฮอร์โมนเสียไป skin barrier ของเราก็ไม่แข็งแรง ถ้าใครที่มีปัญหาพวกสิวซีสต์อยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่ารูขุมขนกว้าง หรือว่าผิวหน้าไม่กระจ่างใส ผิวไม่สม่ำเสมอ มันก็อาจจะเกิดจากปัจจัยภายในอย่างนี้ได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเราปรับตั้งแต่ภายใน เราก็จะสามารถสวยจากภายในแล้วก็ภายนอกได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบเนาะคอนเทนต์ในช่องนะคะ ดรไอ Longevity and Beauty ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดติดตาม อยากได้เนื้อหาอะไรนะคะ ที่จะให้หมอพูดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันทุกเช้าวันเสาร์ค่ะ